คุณคุณพี่วาสนาบรรจง แล้วก็คุณบุญศรีแก้วกันหาค่ะ มอบคอมพิวเตอร์สองเครื่องค่ะให้กับโรงเรียนบ้านสารศรีนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณครูดาวแจ้งเมื่อสัก
ค่ะ
ครู่นี้ครับว่า
สวัสดีนะคะผอ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะถ่ายวิดีโอ
อ๋อ ครับผมไปเจอครับครับผมครับอ่าอ่า
ค่ะ
อืมเสร็จแล้วอันมากเป็นไงกันเป็นคะ
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ จะมามอบให้ทางโรงเรียนนะคะ
ลงโรงเรียนโรงเรียนที่ที่ไหน
ลงโปรแกรม
ดาวตรงนี้จ้าคุณ
ลงโปรแกรมบทใหม่อะไรนี้
ดาวอะไรลงมาแบบ
เดี๋ยวเราเจอหน้า
ดาวนะคะ
ครับคุณครูเชิญคุณครูมา อ่ารับคอมพิวเตอร์ด้วยกันหน่อยนะครับ
คือดาวดาวลงมา เจ้าของ เจ้าของผู้เป็นอาม่ากับ
ชื่ออะไรนะ
ว่าไปมอบก็
<laughs> ค่ะ
เอาไปอยู่ของเช้าไป
เออ ฟ้าวเพิ่นเมืองเพิ่นฟ้าวเมืองนะฟ้าวกลับ
อืม
ไปเช็คอย่างเบิ่งว่าล่ะ มันจะเช็คเบิ่งว่าพี่ดากับไปเช็คเบิ่งเลย
อยากไปเซ็กหรือเปล่า
เออพี่ดาไปเบิ่งเช็ค
เรามาถ่ายตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เป็นทางคนได้ด้วย
นี่กล้อง <chuckles> น้อย
ดีไหมครับ ครับ ครับ มันจะได้เห็นภาพค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมช่วย
ตรงไหนคะ เอาตรงนี้เหรอคะ
จับภาพให้ นะ
ตรงนั้นก็ได้เออ
อ๋อ ตรงนี้ก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ ตรงนี้เนาะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มอบคอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนนะคะ
บอกขึ้นละนั่นน่ะ
อันนี้ไม่ไม่เป็นไรครับอ่าตรงนั้นเราจะโอเคนะครับ
ค่ะ
สวยๆนะคะเนาะ
ดีไหมครับผมนะ คือคิดมันเกี่ยวภาพที่ไหน
เออไม่ได้
มาได้ครับ
ไม่ได้ว่าเราเอาอัน
เอา
อันอันนี้มาผมก็ได้เอามา
เดี๋ยวให้คุณครูศักดิ์สิทธิ์ถ่ายให้ก็ได้ครับกล้องให้คุณครูศักดิ์สิทธิ์
ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะ เจ้านำมาเข้ากล้อง
เออเออเออ
ป้าน้อยเรา
เอาภาพนิ่งก็ได้นะคะเด้อ
อัน
อ่า
ยากป้าน้อย
สักครู่นะครับ
เอออ่ะค่ะเดี๋ยวถ่ายให้เด้อค่ะเด้อ
บุญศรีอันชื่อนามสกุล
เห็นไหมเห็นเห็นป้ายอยู่ใช่ไหมศักดิ์สิทธิ์
เอาภาพนิ่งนะคะเด้อ
อ่าครับ
คือบุญศรี
นะเอากล้องให้ครูศักดิ์สิทธิ์ถ่ายเลยนะ
เจ้าค่ะ
นะ คุณครูครูดาวคุณครูดาวมา ตรงนี้ครับมาเป็นคณะโรงเรียนเรามาครับ
จ้าวันนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ผู้ใหญ่ใจดีค่ะเพิ่นมอบ
ป้ายขึ้นเลยครับ
คอมพิวเตอร์ค่ะมาให้โรงเรียนบ้านสรศรีเฮา ค่ะ ก็คือ นางสาววาสนาบรรจงกับ นายบุญศรีแก้วกันหาค่ะ ค่ะ
ครับในนามของโรงเรียนบ้านสรศรีก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณวาสนาคุณบรรจงที่ได้มอบคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนของเราโรงเรียนของเราก็จะได้ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับลูกๆนักเรียนของเราต่อไปขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีและก็ทางสะพานบุญทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณครับ
จะพูดจะสุดให้
ครับ อันนี้ อันนี้ที่เขาบอกว่าเราต้องได้ลงโปรแกรม Windows ใหม่ใช่ไหมทำยังไง อ๋อบอกแล้วเนาะ อ๋อ ครับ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 โอเคครับเดี๋ยวจะให้คุณครูเขาดำเนินการต่อครับเดี๋ยวให้ให้เขาลง Windows ให้เพิ่มเข้าให้ก็จะลงนี้นะครับตอนนี้ปัจจุบัน ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะไปชมนะคะห้องคอมพิวเตอร์นะคะของเรานะคะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็จะสอบถามท่านผอนะคะว่าตอนนี้เรามีกี่เครื่องแล้วคะ
ครับ ครับ ตอนนี้รวมสองเครื่องนี้ที่ที่เป็นเครื่องที่ใช้ได้ณปัจจุบันคือ
ค่ะ
ธรรมดาเราเราเราได้มาเราใช้มันก็ต้องมีการเสื่อมมีการ
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีการชำรุดไปบ้างนะครับตอนนี้ที่เรายังใช้ได้อยู่มีหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถ้าได้สองเครื่องเข้ามาก็จะเพิ่มเป็นสิบเครื่องครับ
สิบเครื่อง
ครับผมครับก็จะได้ให้เด็กๆโดยปกติเด็กนักเรียนของเราก็ แต่ละห้อง ก็จะไม่ไม่ถึงสิบคน
ค่ะ
ครับแต่ละห้องก็จะไม่ถึงสิบคนมีระดับชั้นเดียวคือระดับชั้นป ห้า ที่มีเด็กนักเรียนสิบ สิบห้าคนนอกนั้นก็ คือ
ค่ะ
เด็กนักเรียนเราจำนวนน้อยก็พอดีครับบางห้องก็อย่างป หนึ่ง ป สอง เด็กจำนวนเขาน้อยเขาก็สามารถที่จะเรียนสองคนต่อเครื่องได้เราก็แก้ไขปัญหาด้วยกันอย่างนี้ครับมาเรียนรวมกันแล้วใช้เครื่องสองคนต่อเครื่องแต่นักเรียนชั้นป
อืม ค่ะ
หก ซึ่งเขาเป็นเด็กโตอนาคตเขาต้องได้เอาไปใช้จริงจังเด็กปหก
ค่ะ
นี้เด็กป ห้า กับเด็กป หก เราจะให้เขาเรียน ใช้คนละเครื่องไปเลยครับจะจัดเป็นชั่วโมงเรียนที่แยกกันชัดเจน
ค่ะ โอ้แสดงว่าอา
ครับ
ผอจะเน้นป
ใช่
หกนะคะเนาะ
เพราะว่าใช่พวกป หนึ่งป
ใช่
สอง ป สาม ป สี่ พวกนี้เขายังอยู่ในขั้นของ
อ๋อ
ใช้ให้เขาได้รู้จักได้เรียนรู้ว่าอันนี้คืออะไร
เรียนรู้เนาะค่ะ แต่ว่าที่โรงเรียนเราให้เรียนรู้ตั้งแต่ปหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับป หนึ่ง ปสองก็ได้ได้ได้เข้า
โอ้ดีมากเลยนะคะเนาะ ค่ะ
มาใช้เครื่องกันทุกระดับชั้นแล้วครับ
ค่ะ นี่คิดว่าก็จะน่าจะคล่องแคล่วขึ้นนะคะเด็กๆก็น่าจะมีการพัฒนานะคะหรือว่ายังไงคะท่านผอ
ครับ ก็ ธรรมดาระหว่างคนที่เคยใช้เครื่องกับคนที่ไม่เคยใช้เครื่อง
ค่ะ
คนที่เคยได้ใช้ คนที่เคยได้สัมผัส
ค่ะ
การใช้คำสั่งต่างๆ ในการใช้คอมพิวเตอร์ก็จะทำได้คล่องกว่าคนที่ไม่เคยใช้เลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นน้องปหนึ่งปสองปสามปสี่เนี่ยครับถ้าเขาไม่เคยใช้เลยพอเขาได้ไปจับเครื่องจริงเขาก็จะไม่รู้อะไรคืออะไรแป้นนี่คืออะไรอะไรแต่ณเวลานี้
อืมใช่ อ๋อ อืม
การใช้พื้นฐานพวกนี้เด็กๆเขาเขาได้ใช้กันทุกคนแล้วครับเขารู้จักพื้นฐานพวกนี้กันทุกคนครับ
ได้ใช้แล้วโอ้ ยินดีมากเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ
แต่ที่เราจะไปต่อยอดเวลาเขาไปเรียนระดับชั้นมัธยมก็คือกลุ่มป ห้า ป หก พวกนั้นเราจะให้ใช้
อืม
พี่ป หก พี่ป ห้า นี้แยกแยกชั่วโมงกันชัดเจน
ค่ะ
แยกชั่วโมงเรียนกันชัดเจนก็จะได้ใช้ประมาณหนึ่งหนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องกันไปเลยครับผม
ได้ค่ะ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณท่าน ผอ. มากเลยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles> ขอบคุณจริง ๆ เลยนะคะ ค่ะ ขณะนี้คอมพิวเตอร์เรามีอยู่ แปด ตัวนะคะที่ใช้ได้ รวมทั้งสอง
ครับ
ตัวเมื่อกี้ก็จะเป็นสิบนะคะ
ก็ก็จะรวมเป็นสิบ ครับผม
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะเนาะ แม่ผู้ใหญ่ ค่ะ เด็ก ๆ จะได้เรียนรู้นะคะ ผอ. เนาะค่ะเนาะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็มา พามาชมนะคะ ติดตามดูนะคะ การคอมนะคะ ที่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้โรงเรียนสรศรีนะคะ หลังจากผ้าป่านะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ค่ะ ก็ได้ผลเป็นอย่างดีนะคะ ท่านผอ. ว่าเด็กก็ได้เรียนรู้นะคะ จากที่ไม่เคยสัมผัสนะคะ ก็เรียนรู้ได้มากขึ้น แล้วก็คนที่เคยสัมผัสแล้วก็ต่อยอด เพื่อจะไปสู่มัธยมตอนต้นนะคะเนาะ ผอ. ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ก็ขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะที่ประสานงานให้ต่อนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
อย่าง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ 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 ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ